พอช่วงต้นรายการน้องเก๋เราคุยเรื่องอะไรไปบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของ anti aging
ค่ะว่า anti aging คืออะไรนะคะเราก็ได้รับทราบกันไปแล้ว
ใช่ไหม ใช่แล้วก็ ตอนนี้เราจะมาพูดเรื่องของภายนอกแล้วนะครับภายนอกเราจะดูแลยังไงนะครับต้องเชิญให้พี่หมอช่วยบรรยายนะครับแล้วก็ให้เก็บความรู้นะครับที่จะให้ผู้ชมทางบ้านกลับไปพัฒนาและเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
ใช่วันนี้ก็พี่หมอก็ต้องขอต้อนรับน้องๆทั้งคู่นะสู่บ้านของพี่หมอเองนะครับที่
ใช่
ค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมวันนี้มา
Smart Clinic
มาเยี่ยม
เยี่ยม
นะครับอยู่ที่นวมินทร์ซิตี้อเวนิวนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงของ Beauty Secret นี่นะครับ
ครับ
พี่ก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการบูรณะปฏิสังขรณ์ใบหน้านะเพราะเผื่อใครบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องราวของริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นแก่ก่อนวัยอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งบางทีเนี่ยถ้า
อืม อ่า
boost ตัวเองด้วยภาวะ anti-aging ด้วยอาหารด้วยอะไรเนี่ยอาจจะทำไม่ทันละ
ระดับหนึ่งแล้ว
อืม
อ่าใช่เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับเเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีนวัตกรรมทางการแพทย์สมัยใหม่นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยดูเด็กดูอ่อนเยาว์นะสังเกตง่ายๆนะ
อ่า อืม อืม
ดาราภาพยนตร์เนี่ย
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้นะเล่นเป็นคุณแม่นี่นะหน้าอย่างกับพี่สาวนะครับเล่นเป็นคุณยายเนี่ยครับหน้าอย่างกับเป็นคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ค่ะ
ครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับครับว่านวัตกรรมทางการแพทย์ของเรานี่นะครับมันมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็สามารถที่จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนกว่ากว่าวัยนี่นะครับไปได้อีกนานเท่านานเลยทีเดียวนะ
อืม
ค่ะพี่หมอ
ครับซึ่งก่อนที่พี่จะเล่าให้ฟังเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็อยากจะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วคนหลายคนนี่นะครับก็เคยอาจจะเห็นนวัตกรรมอย่างนี้มาแล้วก็อาจจะไม่มีความรู้ความเข้าใจนะครับอาจจะรู้งูปลาหรือเคยเห็นคนทำหรือเคยทำแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็สับสนนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับว่า
ครับ ครับ อืม อืม
ความถดถอยความเสื่อมชราภาพของใบหน้าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันเข้ามาช่วยแก้ไขแล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเด็กได้อย่างไงนะครับ
โอ้โหนี่เรื่องสำคัญ
อืม
ซึ่งนะครับถ้าเราไม่เข้าใจพื้นฐานที่ถูกต้องเนี่ยบางทีเนี่ยเราไปทำแล้วเราก็คาดหวังเกินเหตุไงเอ๊ะเราทำอันนี้ทำอย่างเดียวอยากจะให้หน้าดูเด้งไปหมดเลยแล้วก็มาบ่นกับหมอหรือมาบ่นกับคนอื่นๆว่าทำไมไม่เห็นได้ผลไม่เห็นดีเลยเหตุผลเพราะว่าอันหนึ่งคือเราไม่เข้าใจ
มาก ครับ อืม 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 ครับ
ว่าว่า หน้าของเรามันมีปัญหาอะไรแล้วปัญหามันควรจะแก้ด้วยอะไรต่างหาก
อืม โอ้เนี่ยแหละครับน้องเก๋ใช่ไหม
นะครับ
ค่ะ
อืม
พอฟังจากพี่หมอเกริ่นให้ฟังเนี่ยเป็นไงบ้างน้องเก๋
โอเคก็สนใจมากเลยค่ะพี่หมอแต่นี่เก๋มีคำถามนิดนึงค่ะพี่หมอวิธีทางนวัตกรรมพวกนี้เนี่ยเอ่อไม่ใช่ศัลยกรรมใช่ไหมคะพี่หมอ
จ้ะว่า ใช่แล้วนะครับซึ่ง
โอ้
ในอดีตเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับศัลยกรรมพลาสติกอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีคนต่อต้องต่อต้านเยอะนะครับแต่สมัยนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยก็
ค่ะ
ครับ
เริ่มรู้สึกว่า ไม่อยากเสี่ยงต่อการผ่าตัดนะเพราะการผ่าตัดเนี่ยบางทีก็มีความเสี่ยงสูงนะครับค่าใช้จ่ายก็แพง
อืม ใช่
ค่ะ
ระยะเวลาใช่ไหมครับ
แล้ว อีกอีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาทำออกมามันมักจะดูเวอร์กว่าปกติคือศัลยกรรมมัน
อืมอืม
อืมค่ะ
ต้องทำเยอะไงนะครับวันนี้พอเวอร์ปกติคนหลายคนก็ขาดความเชื่อมั่นขาดความมั่นใจนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเราเราเลี่ยงการผ่าตัดนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วเราใช้วิธีฉีดเราใช้เลเซอร์เราใช้วิธี
ครับ
อืม
soft ๆหลายๆอย่าง แล้วผลลัพธ์ที่ได้นี่นะครับก็คือว่ามันดูธรรมชาติ
อืม
ดูธรรมชาติค่ะ
มันดูนุ่มนวล
ครับ
มันดูเหมือนของจริงอ่ะเหมือนของจริงหมายความว่า
ค่ะ
อืม
ดูหน้าเราไม่เปลี่ยนนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนานนะครับ
อืม ครับ อืม
อืมดีนะคะ
เรียกว่าใช้งานได้ทันทีสวยทันใจใสทันที
แค่ฟังปุ๊บน้องเก๋รู้สึกว่าเราต้องมีข้อไหนที่อยากทำและอยากปรึกษาพี่หมอด้วยนะเนี่ยเป็นการ
อืม
ถูกค่ะ
อืม
เฉพาะ
ใช่เลยค่ะ
งาน
ใช่แต่ก่อนอื่นนี่นะครับก่อนที่เราจะไปเข้าใจเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พี่ว่าเรามาเข้าใจต้นเหตุกันก่อนนะครับเหมือน
อืม
ค่ะ
พระพุทธเจ้าบอกทุกข์สมุทัยนิโรธนับมรรคนะถ้าเราไม่เข้าใจต้นเหตุเราจะไปแก้ที่ปลายเหตุไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ผิวของเราเนี่ยเมื่อเราอายุมากขึ้นมันเกิดการเสื่อมสภาพนะ
ค่ะ
อืม
เวลาที่เรามองหน้าใครรู้สึกเอ๊ะหรือมองหน้าตัวเองเอ๊ะทำไมหน้าเรามันดูแก่ลงเนี่ยนะครับนะมันมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ในหลายชั้นนะครับผิว
ครับ
อืม
ของเรามีกี่ชั้นรู้ไหม
สามชั้นได้ไหมฮะหรือสองอ๋อ
มีสามชั้นมีสาม
โอ้สามชั้น
อืมเก่ง
ชั้น
เก่งมากค่ะ
นี่
อ่า <coughs> สามชั้นนะ
พี่ ค่ะสามชั้น
ครับ
ไม่ใช่หมูสามชั้นนะผิว
อ่ะ
<laughs> เป็นผิวสามชั้น
ผิวมีสามชั้นนะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยมีชั้นอะไรบ้างเออมีชั้นอะไรบ้าง
เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะผิวข้างนอกเรียกผิวหนังชั้นนอกหรือเปล่าฮะ
หนังกำพร้า
หนัง
เอาหนัง
ใช่ไหมคะหนัง
กำพร้าอ่าใช่หนัง
กำพร้าโอ้น้องเก๋เก่งนะ
กำพร้า
กำพร้านะ
เนี่ย
ค่ะ
แล้วชั้นกลางล่ะ
ผิวหนัง
ชั้นกลางก็เป็น
ชั้น
ผิวหนังจริงๆอย่างนี้ไหมคะพี่
เออหนังแท้
จริง
หมอหนังแท้
เขาเรียกหนังแท้นะครับ
หนังแท้
ค่ะ
หนังจริงๆไม่ก็คือหนังข้างนอกก็หนังเทียมเหรอ
ตายแล้วพี่เขินเลย
หนัง
เออ
นะหนังกำพร้ากับหนังแท้แล้วชั้น
<laughs> ค่ะ
เออ
ถัดจากหนังแท้ไปชื่อชั้นอะไรรู้ไหม
ชั้นอิลาสตินคอลลาเจนหรือเปล่าครับพี่หมอไม่ใช่
ไม่ใช่อีลาสตินคอลลาเจนอยู่ในชั้นหนังแท้แหละเขาเรียกชั้นไขมัน
อ๋อ
โอ้
นะครับ
ชั้นไขมัน
ชั้นไขมัน
พอหลุดจากชั้นไขมันนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นชั้นกล้ามเนื้อละนะครับนะ
อืม
อืม
ซึ่งถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเรานึกภาพไม่ออกพี่ให้นึกถึงเบาะที่เรานั่งแล้วกันนะเบาะที่เรานั่ง
ค่ะ
อืม
เนี่ยมันจะมีผ้าหุ้มเบาะอยู่นะ
ครับนึกออกครับ
ซึ่งไอ้ผ้าหุ้มเบาะเนี่ยมันก็จะเป็นเปรียบเทียบเหมือนกับเป็นหนังกำพร้าของเรานี่แหละ
ครับ
อืม
นะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเราลอกผ้าหุ้มเบาะออกมาเราก็จะเจอตัวเบาะตัวฟองน้ำนะไอ้ตัวนี้คือชั้นหนังแท้
อืม
หนัง
นะครับซึ่งจะมีความหนาพอสมควรนะพอถัด
ครับ อืม
อืม
จากใต้ชั้นนี้ไปปุ๊บมันก็จะเป็นชั้นรองใต้บุเบาะเป็นสปริงเป็นขดลวดเป็นอะไรต่อมีอะไรอันนั้นก็เปรียบเทียบเหมือนชั้นไขมัน
ครับ อ๋
นะเพราะฉะนั้นพอเราเปรียบ
อื
อ
เทียบผิวหนังของเราสามชั้นเหมือนกับไอ้ตัวเบาะที่เรานั่งทีนี้ทุก
ม
อืม
คนนึกภาพออกแล้วนะครับ
นึกออกแล้ว
ค่ะ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสภาพของผิวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเวลาเราอายุมากขึ้นมันเปลี่ยนแปลงทุกชั้น
อืม
อืม
มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงทีละชั้นนะ
ค่ะ
ครับ
ผิวหนังชั้นนอกเนี่ยนะครับเวลามันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีอาการอะไรให้เห็นรู้ไหม
มีริ้วรอย
มีริ้วรอยใช่เพราะมันเห็นชัดสุดคือเรามองไปปุ๊บเนี่ยที่เรา
เอ่อ
เห็นทันทีเลยนะคะ
เห็น ใช่หน้าใสไม่ใสเนี่ยคือผิวชั้นนอก
ผิวแห้งระคายเคืองเกี่ยวไหมครับอ๋อ
บางๆนี่แหละผิวแห้งระคายเคืองผิวมีริ้วรอยรอยเหี่ยว
ค่ะ
อืม
ย่นอะไรอีก
ค่ะ
อืม
อ่า
อะไรคะน้องเก๋
เม็ด
ก็รอย
ตอบมั่งสิคะน้อง
สี
รอยตีนรอยตีนกา
เก๋
รอยตีนกาคือริ้วรอยเม็ดสีเม็ดสีหน้าหมอง
ใช่ไหมคะพี่หมอ อ๋อเม็ดสีค่ะ
เม็ดสี
คล้ำมีฝ้ามีกระมีจุดด่างดำสีผิวไม่เนียนเรียบไม่เสมอทั้งหมดเนี่ยเกิดจากผิวชั้นบนด้วยกันทั้งนั้น
อ๋อ
อ๋อ
นะครับนะซึ่งไอ้ผิวชั้นบนนี่นะครับปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากหนึ่งมันโดนแสงแดดกระตุ้นนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ครับมันก็ทำให้เกิดเม็ดสีไม่สม่ำเสมอ
อืม
อืม
เอ่อความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยสูญสลายไปมันก็เลยทำให้เกิดผิวแห้งลอกหรือมีริ้วรอืยหรือมีรอยเหี่ยวย่น
ครับ อ ม
อืม
เหล่านี้เป็นต้นนะ
อืม
ค่ะ
ครับนะซึ่งจริงๆแล้วไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับผิวชั้นนี้บางมากเลย
ครับ
นะครับซึ่งถ้าเกิดเราลอกผิวชั้นนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะเจอชั้นหนังแท้
อืม
อืม
นะครับซึ่งชั้นหนังแท้เนี่ยทำไมถึงเรียกว่าหนังแท้แล้วทำไมข้างบนเรียกหนังกำพร้ารู้ไหม
นางกำพร้าเพราะมันต้องเกิดอาการอ่าเกิดการผลัดเซลล์ของมันออกไปได้เรื่อยๆตาม
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่
กำพร้าแปลว่าอะไร
ไม่มีใครเป็นพ่อ
ไม่ได้
ไม่มีพ่อไม่มีแม่
เป็นแม่
ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันไม่มีใครมาเลี้ยงมันไม่มี
<laughs> ครับ
อ๋อ
หลอดเลือดมาหล่อเลี้ยง
อ๋อ
อ๋อมี
อ่ะ
หนังแท้มีการหล่อเลี้ยง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วค่ะ
ใช่ว่าเนี่ยในชั้นในชั้นหนังแท้เนี่ยมันมีเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยงนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ชั้นหนังกำพร้ามันไม่มีเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยงแล้วมันอยู่ได้ยังไงมันอยู่ได้จากการดูดซับเลือดอะ
อืม
อืม
จากชั้นหนังแท้เนี่ยเข้ามาใช้เพราะตัวมันจะบางมากบางคือหนาไม่ได้ถ้าหนานี่มันดูดเลือดไม่ถึงมันก็ตายนึกออกไหมเพราะ
อืม ค่ะ
อืม
ฉะนั้นชั้นหนังแท้เนี่ยจะมีหลอดเลือดแล้วไม่ได้มีหลอดเลือดอย่างเดียวมีอวัยวะของผิวครบทุกอย่างเลยเพราะมันหนังแท้นี่ของ
อืม
อืม
แท้ก็ต้องมีครบใช่ไหม
ค่ะ
มีต่อมขนมีต่อมไขมันมาเปิดที่ต่อมขนนะมีต่อมเหงื่อมีชั้นอีลาสตินคอลลาเจนที่น้องเป้ว่านั่นแหละนะครับนะ
ครับ
อืม
ซึ่งไออีลาสตินคอลลาเจนเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนฟองน้ำหรือสปริง
อืม
ซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกคุณภาพของผิวนะผิวเราเนี่ยนะครับเวลาเอามือจับเด้งๆขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วดึงลงไปเนี่ยเนี่ยเกิดจากอีลาสตินคอลลาเจนในชั้นหนังแท้มันดึงกลับนะซึ่งถ้าเกิดยังเด็กอยู่นะ
อืม จับตาม ครับ
ไอ้เรา
นะยังยัง
เราไม่ชักไม่กล้าดึงนะคะ
ของเต้นดึงไม่ขึ้นพี่
อ่าใช่อันนี้คือแก่แล้วดึงไม่ขึ้น
เออ
<laughs> นะครับนะ
งั้นงี้ของเก๋ดึงขึ้นค่ะดึงขึ้น
นะถ้าแก่ดึงขึ้นก็แก่มากกว่าเดิม
อ๋อเหรอคะ
นะครับนะเพราะแล้วเนี่ยถ้าเราดึงขึ้นมาอย่างนี้นะแล้ว
ค่ะ
ครับ
เราปล่อยเนี่ยนะครับลองสังเกตคุณย่าคุณยายนะมันจะตั้งเป็นกำแพงเมืองจีนแล้วไม่ยอมคลายเลย
อืมเราไม่ได้
อ๋อ
อ่าเนี่ยครับ
ไม่มีการยืดหยุ่นว่าอย่างนั้นนะคะ
นี่ก็คือคุณภาพของผิวมันเสื่อม
ฮะ
อืม
ลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงของผิวในชั้นนี้
อืม
ค่ะ
ความยืดหยุ่นความกระชับมันลดลงเราจะเห็นแก้มมันห้อยแก้มมันย้อยนะครับหรือริ้วรอยเกิดความลึกมากขึ้นกว่าผิวชั้นหนังกำพร้า
อืม อืม แล้วปัญหาของคนล่ะครับพี่พอเป็นปัญหาอย่างนี้ปุ๊บมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยได้มั่ง
อ่ายังไม่จบเพราะว่ามันยังมีอีกชั้นหนึ่ง
อืม ฟังแล้วกลัวพี่หมอครับ
มันมีอีกชั้นหนึ่งอย่าลืมเมื่อกี้เราสักแค่สองชั้นเองนะชั้นที่สาม
ใช่
ค่ะยังเหลือชั้นชั้นไขมันค่ะ
คือชั้นอะไร ชั้น
ชั้นไข
พี่หมอ
ไขมันชั้นไขมันเนี่ยเมื่อเราอายุมากขึ้นมันเกิดการสูญหายนะครับ
มัน
ค่ะ
เราจะสังเกตได้ว่าตรงช่วงกลางของใบหน้านะครับ
ครับ
หน้าของเราเนี่ยนะครับนะที่ดูสวยสดงดงามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีส่วนประกอบที่เป็นของแข็งกับของที่เป็นของนุ่มๆนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ของแข็งๆเนี่ยคือหน้าผากกับกระโหลกตรงนี้
อืม
ค่ะ
อ่าตรงนี้จะแข็งนึกออกไหมแต่เราจะสังเกตตรงนี้คือนุ่มแล้วถ้าเราไปดูกระโหลกของเราเนี่ยนะกระโหลกของเราเนี่ยนะครับจะมีตรงนี้เป็นกระโหลกแล้วตรงนี้เป็นกระโหลกแต่กระโหลกตรงนี้จะบุบลงไปมันไม่ใช่ดูสวยนะฮะเหมือนกับที่เจ้าตัวเป็นนะ
อืม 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 ครับครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วกระโหลกตรงนี้มันบุบเพราะในที่เราเห็นนูนเนี่ยคือเนื้อเยื่อของไขมันเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อของอะไรทั้งหลาย
ค่ะ
ที่มันนูนออกมาดังนั้นพอเราอายุมากขึ้นเนื้อเยื่อไขมันตรงนี้มันทรุดตัวลง
ครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็จะเห็นร่องตรงนี้ร่องใต้ตาร่อง
อ๋อ
อ๋อค่ะ
แก้มนะครับ
มีหรือยัง
เพราะฉะนั้น
พี่ พี่เป้ค่ะเราต่างมีนะคะ
สัญญาณของการที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็คือเราจะเห็นร่องตรงนี้มันทรุดตัวลงดังนั้นในชั้นที่สามเนี่ยชั้นไขมันทรุดตัวลงไปนะครับมัน
ครับ อ
อืม
ก็เกิดืเป็นร่องเกิดเป็นริ้วรอยเกิดเป็น
ม ครับ
ดูเหี่ยวแก่ดูเหี่ยวย่นนั่นเองนะ
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเนี่ยทำให้หน้าเราเนี่ยมีปัญหาดูแล้วเสื่อมสภาพหรือดูแล้วแก่ลงกว่าเดิมด้วยเหตุผลประการชนิดนี้เอง
อืม อืม โอ้ย
ค่ะ
นะ
แค่ฟังนะคิดตามและเชื่อเลยนะครับว่าผู้ชมทางบ้านนะครับก็ทำแบบเรานะครับไม่ว่าจะจับส่วนไหนก็เริ่มคิดแล้วนะครับ
อ่า
ดีดีดีใจมากๆครับที่ได้มาพบและมาเจอพี่หมอเนี่ย
อ่านะครับ
รู้สึกสบายใจขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับนะทีนี้อยากรู้วิธีแก้ปัญหาไหม
อ่าฮะ อยากมากเลยครับพี่
อยากมากค่ะพี่หมอ
อ่าละเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรู้ว่าปัญหาในแต่ละชั้นไม่เหมือนกันการแก้แต่ละชั้นก็ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเราดูที่ชั้นบนก่อนเมื่อกี้พี่บอกแล้วว่าชั้นบนปัญหาเกิดจากอะไร
อืม ไม่มีเส้นเลือดหล่อเลี้ยง
อืม
ไม่มีเส้นเลือดหล่อเลี้ยงแล้วไงอีก
เออแล้วผิวเกิดการระคายเคืองแพ้ง่ายแล้วผิวก็
ผิวมันแห้งมันไม่มีความชุ่ม
มันแห้ง
แห้งค่ะไม่
ชื้นนะเกิดริ้วรอยแล้วอะไรอีกนะที่มันทำให้เม็ดสีนะ
ครับ
เม็ดสีเปลี่ยนไป
ก็แสงแดด
แสงแดดนะคะค่ะ
นะแสงแดดหรือมลพิษมลภาวะ
ครับครับ
ค่ะ
นะครับดังนั้นแล้ววิธีการป้องกันในผิวชั้นนี้นะครับหนึ่งเนี่ยถ้ามีปัญหาเป็นสิวหรือเป็นฝ้าก็ต้องรักษาไปก่อน
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วอันที่สองเนี่ยนะครับเราก็ต้องทาครีมบำรุง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ครีมบำรุงที่เราทาเนี่ยมันมีผลเฉพาะผิวชั้นบน
อืม
มันให้ความชุ่มชื้นมันปกป้องแสงแดดมันปกป้องมลพิษ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
มลภาวะมันป้องกันการเกิดริ้วรอยแต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีผลแค่ผิวชั้นบนเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นหลายคนเนี่ยพอมีปัญหาในชั้นลึกๆลงไปเนี่ยนะก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมทาครีมลงไปแล้วไม่เห็นได้ผลเลยก็เพราะว่าครีมมันอยู่ข้างบนมันไม่ได้ช่วยข้าง
อืม อ
ไม่ได้
ล่าง
ืม
ลงไปถึงข้างล่างนะคะ
ต่อให้ครีมราคาแพงแค่ไหนต่อให้ทากี่กระปุกต่อให้
อ๋อ
เข้าใจแล้วใช่ไหม
ทาทุกชั่วโมง
เข้าใจเลยค่ะ
มันก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ถ้าปัญหามันอยู่ในชั้นลึกโอเคไหม
อืม
อืม
ครับนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าครีมบำรุงผิวจำเป็นไหมจำเป็นยังไงก็จำเป็นอยู่ดีแต่มันก็ได้แค่ชั้นบนเท่านั้น
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะแก้ปัญหาเรื่องเม็ดสีได้ป้องกันแสงแดดได้ริ้ว
ครับ
ค่ะ
รอยตื้นๆได้แต่ถ้าริ้วรอยลึกๆที่เกิดจากการสึกของผิวชั้นกลางหรือผิวชั้น
ครับ
ค่ะ
หนังแท้เนี่ยนะครับบางทีครีมกระปุกแพงๆก็ไม่สามารถช่วยได้นะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการแก้ปัญหาในชั้นนี้เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของครีมบำรุงนะอาจจะ
อืม
ค่ะ
มีเรื่องของการรักษาสิวรักษาฝ้ารักษากระหรือการ
ครับ
ค่ะ
ใช้เลเซอร์เลเซอร์อะไรต่างๆรวมไปถึงการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวนะครับการ
ครับ ครับ
ค่ะ
ผลัดเซลล์ผิวเพราะว่าผิวชั้นบนเนี่ยมันจะมีการหนาตัวขึ้นแล้วหลุดลอกออกนะครับเหมือนเป็นเซลล์ที่ใคร
หนุนเราออกตลอดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้ามัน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 หนาตัวอยู่นี่นะครับแล้วมันก็ทำให้หน้าเราหมองคล้ำดังนั้น
ครับ
ค่ะ
นวัตกรรมการผลัดเซลล์ผิวทั้งหลายเนี่ยก็จะทำให้หน้าเราดูใสขึ้นนะครับนะ
อื
อืมค่ะ
ม
นี่คือการแก้ไขในปัญหาชั้นที่หนึ่งนะครับแต่ปัญหาชั้นที่สองล่ะ
ค่ะ
ครับ
หนังแท้นะครับหนังแท้ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือว่ามันเกิดการเสื่อมสภาพของเส้นใยอีลาสตินและคอลลาเจน
อ
อื
ืม
นะครับ
ม
ถ้าเสื่อมสภาพแล้วจะแก้ยังไงรู้ไหม เออลองนึกสิ
โอ้มันน่ามันน่ามันน่าจะต้องมีอาหาร
ถ้าเสียไปแล้วนี่เติมก็น่าจะยากนะคะ
เออนะครับเติมอาหารให้กับผิวนะกินอาหารเสริมช่วยไปสร้างอีลาสตินคอลลาเจนช่วยได้ไหมช่วยได้ระดับหนึ่งนะ
นะพี่ ใช่ ระดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่าถ้าผิวของเรามันสึกไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยมันมันบอกว่ามันมันไม่ได้มีแผลไม่ได้มีอะไรมันก็ไม่มีการสร้างอีลาสตินคอลลาเจนเข้าใจความหมาย
ครับ ครับ
อ๋อเข้าใจค่ะ
ไหมดังนั้นทางการแพทย์เอาชนะด้วยการว่าไปกระตุ้นให้มันเกิดแผลเทียมขึ้นมา
อ๋อแล้วเกิดการเอ่อกระตุ้นการสร้างเซลล์
ใช่แล้วมันก็ได้ สร้างอีลาสตินคอลลาเจนซึ่งการกระตุ้นให้เกิดแผลเทียมเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยการใช้เลเซอร์ทะลุทะลวงลงไปทำให้เป็น
อ๋อ อืม อ่าฮะ
อืม
แผลเป็นรูพุนนะการใช้เข็มปักลงไปบ้างการ
ครับ ครับ
อืม
ใช้อะไรต่อมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างให้เกิดอีลาสตินคอลลาเจนในชั้นนี้
อ
อื
ื
เมื่ออี
ม
ม
ลาสตินคอลลาเจนมากขึ้นมันก็จะเกิดการ firm มากขึ้นนะครับ
ครับ
คุณภาพผิวก็จะดีขึ้น
ใช่คุณภาพผิวก็จะดีขึ้นใช่วัน
นะคะ
กระชับขึ้น
พวกเลเซอร์เลเซอร์ก็จะลงไปทำงานในชั้นนี้แหละมันก็
อ
ค่ะ
ืม
จะลึกลงไปกว่าเดิมนะครับเพราะหลายคนอาจจะใช้เครื่องครีมเครื่องสำอางแล้วไม่ดีขึ้นบางครั้งอาจจะต้องใช้เลเซอร์เข้ามาช่วยผสมผสานอาจจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ใช้เทคโนโลยีอื่นในการกระตุ้นให้ผิวมันมีแผลแล้วมันถึงจะเกิดการฟื้นฟูสภาพแล้วก็สร้างอีลาสตินคอลลาเจนให้ดีขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
เทคโนโลยีพวกนี้เราเรียกว่า rejuvenation นะ
อ๋อ
Rejuvenation
juvenile เนี่ยแปลว่าเด็ก rejuvenation แปลว่าทำให้เด็กอีกครั้งหนึ่งทำให้เด็กอีกครั้งหนึ่งคืออะไรให้มีอีลาสตินคอลลาเจนเหมือนตอนเด็กๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนวัตกรรมใดๆอะไรก็ได้
ครับ อืม อืม โอ้โห
เอาล่ะนะครับ
ค่ะเมื่อกี้พี่หมอพูดว่าเป็น
โอ้ย
juvenile ที่แปลว่าเด็กทีนี้คำถามเก๋คือว่าเมื่อไหร่คะพี่หมอที่ผิว
อ่า อ่า
ที่เราสามารถทำได้
ของเราเนี่ยจะเสื่อมคุณภาพค่ะ
รู้ไหมว่าเมื่อไหร่ผิวเริ่มเสื่อมคุณภาพ
ก็จะเป็นช่วงของอายุประมาณสักยี่สิบกว่าๆว้า
มันเริ่มเสื่อมตั้งแต่เราเกิดแล้วล่ะครับ
อ้าว
ว
นะมันก็เสื่อมไปทีละนิดทีละหน่อย
พี่หมอพูดซะน่ากลัวเลย
เอาเรื่องจริงนะเพียงแต่ว่าตอนที่เราเกิดเนี่ยมันมีการสร้างชดเชยมากกว่าที่เราเสื่อมไงมันก็เลยเห็นผิวเปล่งปลั่งสดใสแต่พอ
นะฮะ ครับ ครับ
อืม
อืม
เราอายุมากขึ้นเนี่ยการสร้างมันน้อยลงทีนี้ล่ะน้ำลดตอผุดไอ้ที่ทำลายมันก็เริ่มเห็นขึ้นที
ครับ อืม อ
เริ่มโผล่ขึ้นโผ
ละนิดทีละหน่อย
ืม
ล่ขึ้นค่ะ
ทีละนิดทีละหน่อยใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการดูแลผิวให้ดูเด็กเนี่ยเริ่มตั้งแต่วัยเด็กเลยครับการทาครีมกันแดดการใช้ครีมบำรุงสามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กได้เลย
อืม โอ้
นะครับ
อืม
ไม่ต้องรอให้โตเลย
แล้วก็เมื่อเราอายุมากขึ้นก็อาจจะต้องเพิ่มนวัตกรรมอะไรต่างๆมากยิ่ง
ที่มาก
อ
ขึ้นใช่แล้วนะ
ขึ้นนะคะ
ืม
ครับถูกต้องนะครับ
โอ้โห พูดถึงบอกแล้วนะพอฟังไปปุ๊บก็คิดย้อนกลับมาดูตัวเราเองเนี่ยนะครับว่าเห็นไหมน้องเก๋คนเราต้องรู้จักที่จะดูแลตัวเองดูแลตั้งแต่ภายในอย่างเช่นช่วงแรกของรายการเราก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าเราควรจะดูแลในหลักการ
อืม
anti aging
จริงๆแล้วเนี่ยมีอีกชั้นหนึ่งนะชั้นที่สามนี่นะครับถ้าเกิดไขมันมันหายไปเราก็จะมีการเติมชั้นไขมันลงไปด้วยสารต่างๆใช่นะครับให้
อ่า อ๋อเติมได้ด้วยเหรอครับ
อืม
มันดูเยอะขึ้นให้มัน
อืม
firm ขึ้นนะครับเพื่อให้ร่องริ้วรอยต่างๆดีขึ้นนะครับงั้นพวกนี้นี่นะครับมันเป็นนวัตกรรมที่จะช่วยดูแลผิวให้เราดูอ่อนกว่าวัยแล้วก็เอาชนะธรรมชาติได้
อืม อืม โอ้โหนี่
อืม
อืม
ค่ะ
มีการแก้ไขใช่ไหมน้องเก๋ฟังแล้วมองตัวเองเลยน้องเก๋อยากทำอะไรบ้าง
ค่ะเก๋เนี่ยอยากจะเริ่มตั้งแต่หนังกำพร้าเลยค่ะอยากจะตั้งแต่หนังกำพร้าไม่ให้มีริ้วรอยนะคะ
<laughs> เรื่องใหญ่มาก คือหนังกำพร้าใช่ไหม
เอาเป็นว่าเรื่องราวพวกนี้มีอีกเยอะเดี๋ยวครั้งหน้าๆเนี่ยพี่จะเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ฟังทีละเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยว่า
อืม
ค่ะ
มันสามารถแก้ไขได้อย่างไรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับถึงบอกแล้วนะครับผู้ชมทางบ้านครับ ในเรื่องของหลักการ anti aging เนี่ยนะครับเราดูแลจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหมคะน้องเก๋
ค่ะ
และส่วนภายนอกเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาดูแลกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวให้ดีมากขึ้นนะครับใช้ครีมใช้เครื่องสำอางนะครับบำรุงบ้างแล้วก็ใช้นวัตกรรมสมัยใหม่นะครับเป็นตัวที่กระตุ้นรีจูให้ผิวนั้นชายนี่ขึ้นมา